สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ken Hiran ครับผม วันนี้จะปาเพื่อนๆ มาแอ่วกั๋นแหมละครับ จะชมความงามของวัดแห่งนี้เนาะ ว่าในแต่ละจุดนะครับ แต่ละตี้นะครับ จะมีความงามขนาดไหนนะครับ ผมก็ยังบ่เกยมาเลยนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปแอ่วนะครับ แล้วก็จะไปแอ่วพร้อมกั๋นนะครับ ว่ามันมีจุดตี้ไหนพ่องตี้น่าสนใจ๋นะครับผม ไปด้วยผมครับ ไปครับ
ครับผม แต่ละตี้แต่ละจุดนะครับ สวยงามและโดดเด่นเป๋นเอกลักษณ์ของเปิ้นนะครับผม สวยงามแล้วก็แปลกหูแปลกต๋าดีครับ เพื่อนๆ มีโอกาสนะครับ มาแอ่วจังหวัดเจียงฮายนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนตี้นี่นะครับ วัดร่องเสือเต้นนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดเจียงฮายของเฮาเนาะ ซึ่งเป๋นวัดแหมวัดนึ่งนะครับ ซึ่งเป๋นวัดตี้มีจื้อเสียงนะครับ แล้วก็โดดเด่นเรื่องความงาม บ่แป๊วัดใดๆ ในจังหวัดเจียงฮายของเฮาเลยนะครับ แต่ละจุดนั้นนะครับ ก็ดูแปลกหูแปลกต๋าและสวยงามดีครับ ด้านภายในก็สวยวิจิตรตระการต๋าด้วยครับผม ภายในภายนอกนะครับ ล้วนแต่สวยงามทั้งนั้นเลยครับ ได้มีโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆ นะครับ แอ่วผ่อความงามกั๋นนะครับ ผ่อแล้วแอ่วแล้วนะครับ ก็ได้โอกาสได้เวลาปิ๊กกั๋นแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณตี้ติดต๋ามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป๋นคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับ ตี้ถ่ายทอดไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนักๆ นะครับ ตี้เข้ามาชม สำหรับวันนี้คงจะพอกั๋นแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ปะกั๋นใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ